สวัสดีกันด้วยนะครับผม พบกับ
ครับผม
Channel ของ Playroom Music Shop นะครับผม สวัสดีคุณออฟด้วยนะครับ
ครับ
นี้เราจะมาพูดถึง Studiologic Numacompact นะครับ คีย์บอร์ด เรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดสุดฮอตฮิตในช่วงปี สอง ปีนี้เลยนะครับ มาใน แปดสิบแปด คีย์นะครับ ฟังก์ชันมากมายนะครับ เมื่อกี้ที่ได้ยินไปเป็นเสียงอะคูสติกเปียโนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเจาะรายละเอียดกันแบบว่า เรียกว่ารวบรัดเลยนะกันนะครับ ว่าให้ดูกันคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้าง ความพิเศษมันเป็นยังไงของตัวนี้นะครับ อ่า เป็นใน part ของอะคูสติกเปียโนลองเป็นอ่าคอนเสิร์ตก่อนก็ได้แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
โอเค
ลองฟังกันดูครับครับ อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองมาลองกันที่เป็น upright แล้วกันนะครับผมก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเสียงอีกมากมายในของส่วนของอะคูสติกเปียโนอันนี้เราเลือกกันมาที่แบบว่าคร่าวๆที่ใช้งานกันบ่อยๆแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็ลองไปต่อที่เป็น e piano นะครับ หรือเป็น electric piano เปียโนแก้วนะครับ ที่เรานิยมใช้กันนะครับผม ลองเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ทู
ได้ครับ
ครับผม อันนี้ครับ ต้องบอกว่าความพิเศษของ Studiologic Numacompact ทู ตัวนี้นะครับ ที่ให้มาก็คือนอกจากคีย์ที่จะเรียกว่าเป็น Semi Wedge นะครับผม ก็เราสามารถเล่นไปแล้วปรับเอฟเฟกต์เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ระหว่างเล่นดูครับ ก็จะมีทั้ง Delay Reverb Rotary Phaser หรือแม้กระทั่งเสียงพวก Distortion นะครับ ที่เป็นเสียงแตก เราสามารถเลือกใช้งานแบบหมุนเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาแบบเซตไว้ล่วงหน้าหรืออะไรเงี้ย สามารถทำได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสะดวกมากๆสำหรับการใช้ในการเล่นสด แล้วก็ในทั้งการบันทึกเสียงนะครับผมกับฟังก์ชันที่ให้มาเยอะแยะขนาดนี้นะครับ แปดสิบแปด คีย์ รองรับการเชื่อมต่อ output ทุกรูปแบบเลยนะครับผม ทั้ง MIDI out นะครับผม เป็น Audio อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณออฟลองปรับเอฟเฟกต์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม
เอาอะไรดีครับ
เอาเป็นลองเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับ ลองสามารถเปลี่ยน reverb ก็ได้นะครับ เราสมมุติลองเป็น reverb เป็น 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 room ก็ได้ครับ reverb กับเสียงที่ให้มาในตัวเครื่องทั้งหมด แปดสิบแปด เสียงนะครับ แล้วก็สามารถโหลดเพิ่มได้อีกนะครับผม ในแอปพลิเคชันของ Numa Compact นะครับผม ผ่านไปนะครับ ทั้งเป็น Acoustic Piano และ Electric Piano นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองที่ฟังก์ชัน เป็นเสียงหลักๆที่ใช้กันในเสียงอื่นที่ อย่างออร์แกนก็ได้นะครับ ที่แบบว่าเรานิยมใช้กัน อันนี้เป็นออร์แกนอะไรนะครับคุณออฟ
ออร์แกน Mindset ครับผม ชื่อเท่มาก
เลือกเอาเสียงที่สำคัญสำคัญเนาะที่แบบว่าคนใช้กันประจำลองอีกสักเสียงหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นสตริงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นสตริงเสียงคร่าวๆนะสตริงก็มีหลายรูปแบบให้เลือกใช้กันนะครับ ครบครันมากมายจริงๆนะครับ ก็ถามความรู้สึกของคุณออฟที่ได้ลองเป็นไงครับ การตอบสนองหรือสัมผัสของเจ้า Studiologic Numa Compact ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สะดวกดีครับสะดวกดีน้ำหนักเบาตัวเล็กคือเป็นแปดสิบแปด
เนาะผมว่าแบบน้ำหนักเพียง
คีย์ที่ที่เล็กกระทัดรัดดีครับมีลำโพงด้วย
ใช่มีลำโพงในตัวตามชื่อเลยครับเป็น Numa Compact นะครับ ก็คือแบบว่าพกพาได้เนาะตาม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 ชื่อรุ่นของเขาเลยเขาเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดครอบจักรวาลเลยตัวนี้เป็นแบรนด์จากอิตาลีด้วยนะครับ
ครับผม
ก็
ใช่ครับ
คีย์วัสดุที่ผลิตคีย์นะครับ ก็เป็นเป็นของคีย์ฟาต้านะครับ ที่ทำให้แบรนด์ชั้นนำหลายแบรนด์
อืมครับ
แบรนด์สีแดงๆแล้วกันอ่ะผมพูดแค่นี้
แบรนด์สีแดง
สีแดงๆที่ที่ฮิตกันมากนะครับ ที่แบบราคาสูงมากๆ ก็ใช้ผลิตโดยคีย์บริษัทเดียวกันนะครับ
ครับผม
มาจากที่เดียวกัน
อืม
สะดวกมากๆนะครับสำหรับ แปดสิบแปด คีย์น้ำหนักเพียง เจ็ด กิโลทำอะไรได้เยอะมากนะครับ จะเป็น
เจ็ดกิโลเองครับ
เจ็ด กิโลเองครับ ลองยก ลองยก ลองยกดู คุณออฟลองยกดูคร่าวๆเบาเบาครับเบาครับนะ
อ่าอ่า โห เออจริงว่ะ จริงนะ
ถือว่าสะดวกมากๆครับ กับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าใครจะสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ Playroom Music Shop นะครับ ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม ติดต่อได้ทางเพจเรานะครับ ตัวนี้มีกระเป๋าที่ตรงรุ่นที่ที่ที่สำหรับตัวรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ขายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยนะครับ
อื
ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ม
ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเรามาได้นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวกันให้ดูแบบสั้นๆ กระชับฉับไว เรียกว่ารวดเร็วนะครับ ในยุคที่เราต้องป้องกัน <laughs> กันนะครับผม
ครับผม
นี่ยังต้องนั่งห่างกันเลยนะครับ เรา
ใช่ครับ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณคุณออฟมากด้วยนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม